วันตรุษจีนเป็นที่รู้จักในชื่อเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากเป็นการเฉลิมฉลองการสิ้นสุดฤดูหนาว และการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ ผู้คนนิยมสักการะเทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อขอพรให้พืชผลทางการเกษตรเจริญงอกงาม และให้ครอบครัวมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี
เธอรู้ไหมว่าตรุษจีนมีทั้งหมดกี่วัน และแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง
อืมไม่รู้เลยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
มีสามวันนะ วันจ่าย วันไหว้ แล้วก็วันเที่ยว
และในแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ
วันจ่าย เป็นวันที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจะต้องไปซื้ออาหาร ผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้ววันต่อมาล่ะวันไหว้เขาทำอะไรกันบ้าง
งั้นเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะ เธอรู้ไหมว่าของแต่ละอย่างหมายถึงอะไร
ไม่รู้เลยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
วันไหว้ เป็นวันที่สำคัญที่สุด โดยในช่วงเช้าจะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้เทพเจ้าที่เราเคารพ เพื่อขอให้ครอบครัวมีความสุขและความโชคดี ช่วงสายจะเป็นการไหว้บรรพบุรุษเพื่อแสดงถึงความกตัญญู และช่วงดึกเป็นการไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ เพื่อขอให้ครอบครัวมีความมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง ในวันไหว้ตรุษจีน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการจัดเตรียมของไหว้อย่างพิถีพิถัน โดยจะแบ่งเป็นอาหารคาว อาหารหวาน ผลไม้
แล้วเขามีพิธีการจัดโต๊ะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะ ไปดูกัน
การจัดโต๊ะเพื่อความเป็นสิริมงคล วางโต๊ะไว้หน้าเทวรูปหรือแท่นบูชา กระถางธูปวางไว้หน้าเทวรูปหรือแท่นบูชา ใช้ธูปสามดอก เชิงเทียนและแจกันดอกไม้ วางขนาบซ้ายขวาของกระถางธูป ข้าว ถ้วยน้ำชาหรือถ้วยเหล้า น้ำดื่ม อาหารคาว ของหวานหรือผลไม้ ส่วนใหญ่จะจัดเท่ากับจำนวนของคาวที่เราไหว้นั่นเอง กระดาษเงินกระดาษทอง อันนี้วางไว้เคียงกันได้เลย
นี่เธอรู้ไหม ปกติวันที่สามเราจะต้องออกไปเที่ยว ออกไปพบญาติผู้ใหญ่ เธอต้องแต่งตัวสวยๆนะ ห้ามใส่สีดำ
อ๋อได้เลยว่าจะออกไปหาญาติผู้ใหญ่อยู่พอดีจะออกไปขออั่งเปาสักหน่อย
อืม แล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมบางคนถึงเรียกว่าอั่งเปา บางคนถึงเรียกว่าแตเอีย งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังนะ
วันเที่ยว เป็นวันที่ชาวจีนมักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดง เนื่องจากสีแดงเป็นสีมงคล ออกไปพบปะญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง เพื่ออวยพรปีใหม่ อีกหนึ่งธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติคือการมอบอั่งเปา โดยคำว่าอังในภาษาจีนแปลว่าสีแดง เปาแปลว่าซองหรือกระเป๋า อั่งเปาจึงหมายถึงซองสีแดงที่ไว้ใส่เงิน แต๊ะเอีย หมายถึง เงินที่อยู่ในซอง ซึ่งจะนิยมใส่เป็นเลขคู่
งั้นเรามาอวยพรให้ลูกค้าทุกคนกันดีกว่านะ
อืม ได้เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆตลอดปีค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะทุกคน สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
新年快乐。